สวัสดีครับ การเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโคลิกในทารกนะครับ ซึ่งเรามีข้อมูลมาจากสคริปต์ด้านการดูแลเด็กเลย
สวัสดีค่ะ เป็นเรื่องที่สร้างความกังวลให้คุณพ่อคุณแม่มือใหม่เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาความรู้แล้วก็ กลยุทธ์ที่มันพอจะเอาไปใช้ได้จริงนะครับ
อืม ค่ะ
ในการทำความเข้าใจแล้วก็รับมือกับอาการร้องไห้ที่แบบดูเหมือนไม่มีสาเหตุของน้องๆ ซึ่งแน่นอนมันทำให้ผู้ดูแลหลายคนรู้สึก เครียดสับสนได้ง่าย ๆเลย
จริงค่ะ ความเครียดนี่เข้าใจได้เลยค่ะ ก่อนอื่นต้องย้ำก่อนว่า คือว่าโคลิกเนี่ยไม่ใช่โรคนะคะ
อ๋อไม่ใช่โรค
ค่ะ แต่เป็นภาวะที่ทารกที่สุขภาพดีๆ เลยนะคะ อายุอาจจะน้อยกว่า 5 เดือน ร้องไห้หนักมาก แบบไม่มีเหตุผลทางการแพทย์ที่มันชัดเจนมารองรับนะคะ
ในข้อมูลที่ได้มานี่มีพูดถึงกฎเลข 3 ด้วยใช่ไหมครับ มันคืออะไรล่ะครับ พอจะใช้เป็นเกณฑ์สังเกตเบื้องต้นได้ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแนวทางง่าย ๆ นะคะ คือถ้าน้องร้องไห้มากกว่า 3 ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็เป็นอย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์ แล้วก็เป็นแบบนี้ต่อเนื่องนานกว่า 3 สัปดาห์
อืม3 3 3
ค่ะ แต่ประเด็นสำคัญคือจริง ๆ แล้วก็ยังไม่มีใครรู้สาเหตุที่มันแท้จริง 100%นะคะ มีแค่ทฤษฎีอย่างเช่นว่า ระบบย่อยอาหารน้องยังทำงานไม่ค่อยเต็มที่เลยมีแก๊สเยอะ
ครับ
หรือบางทีก็อาจจะเกี่ยวกับระบบประสาทที่ยังไวต่อสิ่งกระตุ้นรอบตัวเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม แสดงว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไป แต่มีจุดหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะ ที่ข้อมูลเน้นย้ำคือโคลิกเนี่ยไม่ใช่ความผิดของผู้ดูแลเลย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
และภาวะนี้มันจะหายไปเองเมื่อน้องโตขึ้น อันนี้ผมว่าช่วยคลายกังวลไปได้เยอะเลยนะฮะ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นเป็นข้อความที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันเรื่องกลยุทธ์รับมือดีกว่านะคะ ว่าพอจะทำอะไรได้บ้าง
ได้เลยครับ กลยุทธ์แรกที่ข้อมูลพูดถึงและผมว่าน่าสนใจคือ การสร้างบรรยากาศที่มันสงบสงบหน่อย
บรรยากาศสงบสงบ
ใช่ครับ แบบลดสิ่งกระตุ้นลง ปิดทีวี หรี่ไฟลง หรือว่าใช้เสียงที่เรียกว่า White Noise พวกเสียงฝน เสียงคลื่นเบาๆ อะไรแบบนี้ครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ คือข้อมูลบอกว่ามันไม่ใช่แค่ทำให้ห้องมันเงียบลงเฉยๆนะคะ
เอ้าเหรอครับ
แต่มันช่วยสร้างสภาวะที่แบบว่า คล้ายๆ ตอนที่น้องอยู่ในท้องคุณแม่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยลดภาระการประมวลผลของระบบประสาทที่มันยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันเชื่อมโยงกับทฤษฎีเรื่องระบบประสาทไวต่อสิ่งกระตุ้นที่ว่าเมื่อกี้เลยสินะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องการอุ้มล่ะครับ การปลอบโยน การสัมผัส เห็นในข้อมูลก็มีแนะนำหลายอย่างเลย
ค่ะ การสัมผัสการเคลื่อนไหวนี่สำคัญมากเลยนะคะ อย่างการห่อตัวเนี่ยก็ช่วยให้น้องรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย คล้ายๆอยู่ในที่แคบๆเหมือนเดิม
ครับ
ส่วนท่าอุ้มต่างๆ อย่างเช่น อุ้มผาดบา หรือว่าท่าอุ้มคว่ำบนแขนของเรา อันนี้ต้องย้ำว่าต้องประคองน้องตลอดเวลานะคะ
ครับผม ต้องระวัง
ถ้าพวกนี้อาจจะช่วยเรื่องการไล่ลม หรือว่าลดความรู้สึกอึดอัดไม่สบายท้องได้ แล้วก็การเคลื่อนไหวเบาๆ เช่นโยกตัวเบาๆ หรือเดินไปเดินมาก็ช่วยให้รู้สึกปลอดภัยเหมือนกันค่ะ เป็นการเคลื่อนไหวที่เขาคุ้นเคย
ฟังดูเหมือนเป็นการตอบสนองความต้องการพื้นฐานมากๆเลยนะครับ เรื่องความรู้สึกปลอดภัยเนี่ย อีกเรื่องที่ข้อมูลเน้นเหมือนกันคือเรื่องการกินการดื่มนม
อืมค่ะ
การจับเรอหลังกินนมนี่สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ
สำคัญมากค่ะ เพราะอาจจะช่วยลดแก๊สในกระเพาะอาหารได้ ซึ่งก็อาจจะเชื่อมโยงกับทฤษฎีเรื่องระบบย่อยอาหารที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่ที่เราคุยกันไป
ครับ
ส่วนคุณแม่ที่ให้นมเอง ข้อมูลก็มีแนะนำเหมือนกันค่ะว่า อาจจะลองสังเกตอาหารที่คุณแม่ทานดู อย่างเช่น พวกนมวัว หรืออาหารรสจัดมากๆ ว่ามีผลทำให้น้องร้องมากขึ้นไหม
อ๋อ ลองสังเกตดู
แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นกับทุกคนหรือทุกครั้งนะคะ แค่ให้ลองสังเกตดู ส่วนถ้าเป็นน้องที่ทานนมผง การปรึกษาคุณหมอเรื่องลองเปลี่ยนเป็นสูตรที่ย่อยง่ายขึ้น ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ
แสดงว่าเรื่องเปลี่ยนนมผงนี่ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนเสมอเลยนะครับ ไม่ควรตัดสินใจเปลี่ยนเอง
แน่นอนค่ะ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอเลยค่ะ
ครับผม และเรื่องสุดท้าย แต่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยคือการดูแลตัวเองของผู้ดูแลพ่อแม่หรือคนที่เลี้ยงน้องนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ โห ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่พอเจอสถานการณ์จริงที่ลูกร้องไห้ไม่หยุดเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ย มันคงจะแบบยากมากเลยเนาะที่จะมีแรงหรือมีใจมาดูแลตัวเอง
ยากจริง ๆ ค่ะ แต่มันจำเป็นมาก ๆ เลยนะคะ ข้อมูลย้ำเลยว่า การที่เรายอมรับว่าเราเหนื่อย เราเครียดได้ การกล้าขอความช่วยเหลือจากคนในครอบครัวหรือคู่ของเรา หรือแม้แต่แค่หาเวลาพักสั้น ๆ จริงๆ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นนะคะ แต่มันเป็นการลงทุนเพื่อให้เรามีพลังกาย พลังใจ พอที่จะดูแลลูกน้อยต่อไปได้ในระยะยาว แล้วก็ป้องกันภาวะที่เรียกว่าหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์ได้ด้วยค่ะ เข้าใจเลยครับ งั้นสรุปจากการเจาะลึกของเราครั้งนี้ก็คือ เราได้เห็นภาพรวมกลยุทธ์ต่างๆ นะครับ ตั้งแต่การสร้างความสงบ การปลอบโยนด้วยการสัมผัส การเคลื่อนไหว การใส่ใจเรื่องการกิน การย่อย การไล่ลม
ค่ะ
และหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การดูแลตัวของผู้ดูแลเองด้วย
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อยากจะเสริมอีกนิดว่า ถึงแม้เราจะมีกลยุทธ์ มีเทคนิคต่างๆ เหล่านี้นะคะ แต่แก่นแท้จริง ๆ ของการรับมือกับโคลิก คือการเข้าใจว่า ภาวะนี้มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราว เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป
อืม ชั่วคราว
ค่ะ ความอดทน แล้วก็การให้กำลังใจตัวเอง เห็นอกเห็นใจตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยค่ะ
ครับผมมีมุมมองทิ้งท้ายที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือเมื่อเรามองว่าโคลิกเนี่ย มันอาจจะสะท้อนถึงระบบต่างๆ ของร่างกาย ของประสาทสัมผัสของทารก ที่กำลังพยายามปรับตัวอย่างหนักเลย กับโลกภายนอกที่แตกต่างจากในท้องแม่มาก
ใช่ค่ะ มันก็อาจจะทำให้เราเกิดคำถามต่อไปได้นะคะว่า เอ๊ะ แล้วความเข้าใจในความเปราะบาง แล้วก็การปรับตัวที่มันละเอียดอ่อนมากๆ ในช่วงขวบปีแรกของชีวิตเนี่ย มันจะช่วยให้เราดูแลพวกเขาในด้านอื่น ๆ นอกเหนือไปจากแค่เรื่องการร้องไห้ ได้อย่างเข้าอกเข้าใจ แล้วก็ละเอียดอ่อนมากขึ้นได้ยังไงบ้าง อันเนี้ยน่าเก็บไปคิดต่อเหมือนกันนะคะ